ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงผู้เลยครับ เมื่อนี้ก็มีโอกาสมาหา บ้านน้องพิมพ์หรือว่าพ่อน้องพิมพ์เนาะครับ วันที่แล้วเป็นไงตรง ให้สามตัวโต๊ดนะครับก็เข้าไป ผู้พี่วิดวงมีโชควาสนาคือสิได้อยู่ดอกนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อนะครับพงผู้รวยก็ได้มาหอดห้อง บ้านสถานที่พงหมองวันอยู่นะครับ เพื่อพุ่มต้นขามใหญ่ กับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับพงพระรวยก็ได้ หาโชคหาลาภมาคลิปไปเพียงนี้ฝากพี่ตอนน้องทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็ว่าเบิ่งน้ำกันครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับ
สวัสดีครับพ่อนอ้งพิมพ์คร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับพี่บุญผ้าโชคครับอ่า
บุญพารวย
พงพารวยครับ
คำผ้าพาโชคครับ
คำผ้าผ้าโชคครับผม
สุพารวยพรพารวย
พรพารวยแหม่มพารวยครับ
พิมพา
แล้วก็ก้องพารวยเนาะ
คงพารวย พิมพาโชค
สุพารวยครับผมมันหลายซ่องผมก็เอ้ยบ่ถือ
ใจบุญพาโชคค่ะ
ใจบุญพาโชคครับหาเก้าแปดประมาณเนาะมื้อนี้
ไม่มา
อ๋อประมาณเนาะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ครับ พอเพิ่นว่ามาตามเลขคู่เด้เดี๋ยวนี้
ครับ
มื้อนั้นผมบ่ได้มาตอนกลางคืนน่ะบ่ได้มา
มันมันกะคำโหดนะครับ
ก็ มันค่ำโพดแล้วว่าสิอยู่
ถือว่าครับ
ท่าเอานะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นลูกแอวลูกน้อยเนาะ
ครับพอลูกอ่อน
ผู้ลูกอ่อน อืมก็เลยว่าเอ้า บัดนี้ตัวเลขที่จุดพลุนี่ตัวเลขเป็นเลขจุดธูปบ่ฮึเป็นเลขอิหยัง เป็นเลขจุดธูปบ่ฮึเป็นเลขในส่วนใดจังไดนะก็เลย
คือ คำว่าจุดพลุที่ว่าได้เลขมาบ่ครับ
ครับผม
คือถวายจำนวนนัดต่อไป ถวายยี่สิบห้านัด
ถวายยี่สิบห้านัด
ครับ
อ่าคันผู้ใดอยู่ฟังนั่นก็ ให้เข้าใจว่าเศร้าหานะครับเด้อ
ครับเศร้าหาครับเศร้าหาแต่ว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น
ครับเศร้าหา
ผมก็บ่รู้ว่า อ่าผู้จำนวนที่ว่าเพิ่นบรรจุมานั่น มันสิเกินกว่านั้นบ่หรือบ่นั่นผมก็บ่รู้เด้อแต่ว่ามันแตกหลายกว่าหันครับ
ครับผม โอ้แตกหลายก็จำนวนนัดที่เขาบอกมา
แม่นครับ
อืม
ผู้มียี่สิบห้านัดแต่ว่ามันแตกสามสิบสอง
ว้าย มันก็แตกหลายแท้คันว่าแถมมันบ่แถมหลายปานนั้นดอก
เอาอันนี้เรื่องจริงครับ
คู่ยี่สิบห้านัดแตกสามสิบสอง
สาธุครับตัวหนาปูยางครับแม่นครับ
โอ้ มันปาฏิหาริย์ปู่ล่ะบ่บัดนี้เนาะ
อันนี้ผมก็บ่รู้เด้อลองใส่จักรยานเบิ่งครับ
อืมเอาแล้วบัดนี้เฮาสิตีเป็นเลขบ่อันปาฏิหาริย์ที่แตกสามสิบสองนี่
อันนี้ถาม
ผู้ยี่สิบห้านัดเนี่ย
แล้วแตกสามสิบสองนี่ถามว่าตีเป็นเลขบ่อันนี้ก็แล้วแต่แนวทางของ เอฟ ซี นะครับ ลองลองลองพิจารณาเบิ่ง
อืม ครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมเองนี่ผมก็ว่าน่าจะเป็นปาฏิหาริย์หรือ หรือบ่นั่นก็ มีเปอร์เซ็นต์อยู่
เป็นเลขเป็นเบอร์บ่เป็นแต่เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ผู้อันให้เพิ่นได้โชคได้ชัยนำเฮาบ่สินะ
ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะแม่นอยู่ครับ
อืม
ลองลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าการพูดถึงว่าการเขาแถมนี่มันสิเปลี่ยนไปได้อยู่บ่ฮะ
มันคือแถมหลายแท้
นั่นก็จังว่าครับ
เป็นคือเป็นแต่บริษัทเก่งแฮงแท้
ก็จังว่าครับ <laughs> ผมยืนนับอยู่เนาะ
บ่
หนึ่งสองสามเอ็มก็นับนับนับจนครบพุ่นละ
อืม
จนหมดจำนวน
ยี่สิบห้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับยี่สิบห้าแตกสามสิบสอง
ครับ ขอเน้นนะครับ ผู้อยู่ด้านบนเนาะ
ครับ
ที่ว่าที่ว่าทรงทรงอ่าจำนวนขึ้นไปนะ
อืม
หรือว่าเพิ่นสิให้เป็นโชคเป็นลาภทาง เอฟ ซี เป็นแนวทางหรือเปล่านั้นผมก็บ่รู้
คันเฮามาวิเคราะห์กันแล้วนี่เนาะคันคันเฮาสิมีความเชื่อว่าอ่าเลขที่ออกเลขผู้บ่นี่เนาะเลขผู้ถวายนี่
ครับ ครับ
สองห้าการยิงผู้ยิงจากข้างล่างนี่ขึ้นไป
แม่นครับ
สองห้าสิเป็นล่างบ่เนาะ
อันนั้นก็บ่แน่เด้อครับผม
สามสิบเท่าใดจังนั้น
สามสิบสองครับ
สามสิบสองนัดสิเป็นบนบ่สามสิบสองเนาะเอาอันนี้ฮะก็คือเฮาเว้ากันเฮาบ่ได้เว้าเรื่องเลขนี่นี่เฮาเอาเรื่องผู้
อันนี้ก็ ครับผม ครับ แม่นแม่นก็เว้าเรื่องผู้ครับ
<laughs> เออ เนาะเออ
แต่ว่าอันนั้นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภหรือบ่อันนั้นก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับผม
อ่า
หลังจากที่เฮาจุดพลุแล้วว่าที่มีปาฏิหาริย์แล้วเนาะบัดนี้ในส่วนอื่น
ครับ
มีเลขบ่ในคืนนั้นมีเลขบ่มีการเสี่ยงธูปเสี่ยงทายบ่
ก็ฝันฝันฝัน ฝัน
หลังจากนั้นมาหลังจากจุดพลุแล้วมานอนคืนนี่ฝัน
ฝันครับ
อืม คือได้ยินข่าวว่าฝันต่องวดกันมาเนี่ยหลาย อ่าฝันที่ต่อมานี่หลายคืนมานี่คือว่าฝันเป็นความเดียวกัน
แม่น
มันหมายความว่าจังไดลองเว้าสู่ฟังจักหน่อยหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเอาช็อตต่อมานะครับเนาะ
ช็อตต่อมาครับ
คือฝันแรกนี่ก่อน
ครับ
พ่อดำมาหาตัวเพิ่นเองมาหาเลยครับ
อืม
มาเอิ้น เฮ้ยเอ็งมานี่ดูว่าซั่น ผมก็ง่วงเบิ่งก็บ่มีไผนะในความฝันนี่
ครับ
กูเอิ้นมึงหั่นละมานี่ว่าซั่นผมก็ย่างไปหาเฒ่า เอากูให้สองถุงนี่ว่าซั่นปลา ปลาสองถุงถุงหิวนั่นมีแต่แนวเดียวมีแต่ปลาคอ บัดนี้เขาได้บอกว่าเอาไปแจกหลายๆคน แบ่งเจ้าของกินน้ำกินให้อิ่มครอบครัวแล้วก็ไปปันในทั่วหน้าทั่วตากันเท่าว่างสิครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าเอาปันกับปันเด้อพอ ผมดีใจหลายได้ได้ปลาสองถุงนั่น
อืม
ก็เลยหิวย่างมาเถอะไป
ครับ
ย่างมามันเป็นนี่ละทุ่งนาสิละ
ครับ
พ่อสิมาหอดทางขึ้นบ้านเถียงหน้าหน่อย มาพองูใหญ่ ฟังดีๆนะครับพองูใหญ่ งูใหญ่ตัวนั้นนี่ยกหัวเหลียวเบิ่งผมแต่ว่ากับว่าทำไรผมเหลียวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เหลียวเบิ่งผม สองรอบสามรอบ รอบที่สามเพิ่นเอาหัวลง ลงแล้วก็เพิ่นก็บ่ไปไส
อืม
บ่ไปไสแต่ก็บ่ทำลายผมก็เลยย่างกลับมาแล้วก็สะดุ้งตื่น นะครับ
อืม
นี่แหละครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองนี่คันสิให้แนวทางก็ ก็อยากให้ เอฟ ซี หรือ คนที่ติดตามช่องอยู่นี่แปลซอยกันเบิ่ง ค่าผู้เพิ่นแปลเป็น ค่ามีโชคมีลาภประมาณนั้นครับ
หมายถึงว่าตีฝันอาจสิเป็นตัวเลขจั่งซี้เนาะอาจสิตีฝันเป็นตัวเลขคาเที่ยหนึ่ง
ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองมีแล้วอยู่ในใจแล้วแต่จักสิแม่นบ่แม่นนั่นก็ลองพิจารณาเบิ่ง
บ่ ลองกระซิบจักหน่อยเบิ่งดูบัดนี้ อย่าเว้าดังแล้วคนอื่นสิได้ยินเด้
ผม ครับ
อือ
แปดสองเจ็ด
ว่า
บ่ให้บอกแห้งเนาะ แปดสองเจ็ดพี่น้อง
เออแปดสองเจ็ด
ครับ
สำหรับเลขในใจพ่อนอ้งพิมย์นะครับ
ครับผม
แปดสองเจ็ด
แต่ว่าเลขสองหางนั่น สองหางด้านล่างนี่
อืม
สี่หกสี่เจ็ดนี่ด้วยความที่ตกใจงู
อืม
ผมแปลว่าเป็นเนาะมันตกใจเด้
โอ้
มันก็จะรู้จักแก้มนั่นตัวเงยจังใด
ครับผม
ปลาก็จะมีเจ็ดมีแปดแต่ว่าเขาจะว่าปลาคอนี่มันเป็นเจ็ดน้ำเจ้าของเป็นหาบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
ผมตกใจเนาะก็จะรุดแต้มนึงผมว่า
โอ้นั่นนั่นนั่น
ผมแปลเป็นเป็นเป็นจังซั่นนี่
โอ้ลักษณะพ่อนอ้งพิมย์แปลเป็นจังซั่น
ครับเนี่ยผมแปลว่าเป็นเรื่องของเรื่อง
ก่อนสิตื่นสวิงมานี่โอ้บ่แม่นสะดุ้งเนาะ
อ๋อครับผม
เออ ก่อนสิตื่นสะดุ้งขึ้นมานี่วันต่อไป
ครับผม ก็ได้ประมาณนั้นครับ
แล้ววันนี้เนาะคือว่าฝันต่อกันมามาอีกนี่
เมื่อคืนกับฝันอีกครับ
ฝันอีกเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเอานี่ช็อตต่อฝันที่ที่สองย้ำครับ
ฝันจักฝันแล้วตอนนี้
สอง อ่าฝันที่สองคือเมื่อคืนนี่ครับ
ฝันที่สองตั้งแต่ต่องวดมานี่ฝันสองแล้ว
ครับ
โอ้เอามาฟังฝันสองครับพ่อแม่พี่น้อง
ฝันว่าเหยียบตะปู
ฝันว่าเหยียบตะปูตะปูตีเป็นแปดเลยตีตีนตีเป็นหาแปดหาเลยครับเศร้าจบ
อันบ่แม่น
เรียบร้อยเอ้าบ่บ่บ่
โอ้ยอันนี้มาฝันแทนซะซั่น
บ่
อ๋ออ๋อแล้วว่าความฝันด้วย
เออ เออว่าหยอกว่าน้องพิมพ์สิแล้ว
ฝันว่าไปซอยงานวัด ในนั้นเป็นวัดป่าแต่ว่าก็วัดใหญ่อยู่ คนนี่หลายหลายเราไป
ครับ
ผมก็ไปซอยเฮ็ดงานบุญนี่ แต่ในความฝันน่ะเหยียบตะปูแล้วมีผู้เฒ่ามาซอยเหลือ
ครับ อืม
ผู้เฒ่าสองคนมาซอยเหลือ ผมเลยว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อ ผมเลยดึงขาออกจากตะปู เลือดนี่เต็มเลย ผมว่าฝันเห็นเลือดนี่
อืม
ดีครับ ดี
การฝันเห็นเลือดดี
ครับผมว่าอยู่แล้วเลข
คิดว่าอยู่แล้วแต่ว่าสิอยู่ตัวใดเท่านั้นสิอยู่ผู้หรือสิอยู่ฝันเท่านั้นเนาะ
ครับ เลขที่ให้มาที่คออีพอแล้วมานี่
อืม
ผมว่าอยู่แล้วแต่ว่าถามว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์บ่อันนั้นก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ครับ
ครับเป็นแนวทางให้ ถ้าบ่ถือก็สิสวัสดีครับก็สิว่า ดีแต่กันอีกแล้ว
เอาเลขมันมีเข้ามีหลุดงวดบางหนึ่งไข่เปียงบ่ออกตัวตรงมันตีทั้งสามตัวมันออกตัวนั่นซื่อๆมันออกตัวโตซื่อๆตัว
ครับ
ว่าจันก็ห้วย รอมึงซั่นแหล้วเนาะ
ครับ
ได้หาหม่องลี้แหล้ว
เออไม่
เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยนำหลายอยู่เพิ่นโทรหาบ่ล่ะเพิ่น
ครับบ่ครับมีมีแต่พี่แต่น้องโทรหาสองคน
บ่ บ่อืม
ครับ
จักสิโทรเบอร์ใดแล้วบ่ได้ลงเบอร์โทรดิคลิปนั้นบ่ได้ลงแต่ว่าคลิปนี้สิลงให้อยู่
ครับเพราะว่า
ลงเบอร์โทร
มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งอยู่ว่าสิเมตตาน้องพิมพ์สิให้ค่าขนมเดือนละพันเพิ่นว่าสิส่งมาให้ใช้กินขนมแต่ว่า สงสัยเพิ่นบ่ทันว่าง
อืม
ครับ
อ่าโอเคโอเค
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือนำแน่
ครับผม
ครับผม อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีครับทุกๆท่านเอฟซีครับผม
ครับผมครับครับ
ของทุกๆช่องนั่นแหละ
ครับผม หลังจากที่พ่อน้องพิมพ์ฝันแล้วนี่เนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ จุดพลุอีหยังเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนตัวแม่น้องพิมพ์เองก็ฝันเช่นกันแม่นบ่ครับ
ครับ
ฝันคือกัน
ฝัน
โอ้บัดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดพ่อสิให้เพิ่นมาเข้ากล้องสัมภาษณ์จักหน่อยได้บ่ฮึ
อะได้ครับ
อ่าเรียนเชิญเลยครับแม่น้องพิมพ์ครับ
แต่ว่าคันได้ฟังความฝันแม่น้องพิมพ์แล้ว ผมยันสิ โอ้โห
โอ้โหนี่คืออีหยังครับ โอ้โหนี่
โอ้โหผมมัน
บ่
<laughs> มันบอกว่านั่นได้ต้องให้เขาบอกความฝันแต่ก่อนเพราะว่าเจ้าของบ่ได้ฝัน
บ่ โอ้มาจัดเชิญมาโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ครับ
ว่า
ฝันฝันฝันสาม
เออเอาเอาอันนี้เว้าหยอกกันได้ซื่อเด้อพ่อพี่น้องเด้อกันเว้าเว้านัวหัวมวนกันไปตามภาษาคน
ตามคน คุ้นเคยครับ
คุ้นเคยกัน
น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเพราะว่าน้องพิมพ์เราก็ฝัน หรือว่าเว้าความฝันสู่ฟังนะครับก็ส่วนตัวเลขก็อยู่ในนั้นนะครับเด้อ มีปากกาก็จดไว้ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน พงผู้รวยได้มานำเสนอเปลี่ยนเพียงเปลี่ยนแนวทางครับพี่น้อง อืมครับขอบคุณขอบขอบ ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องสำหรับที่เข้ามาชมชมพงผู้รวยครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสีคลิปใหม่ๆเด็ดๆเข้ามาอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ